รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน รายการแสงธรรมวันนี้เราจะพิจารณาบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ห้าในเทศกาลธรรมดานะครับ บทอ่านที่หนึ่งในวันนี้เริ่มต้นด้วยหนังสือโยบแปลกมากเลย แต่เดี๋ยวพอฟังอธิบายแล้วเราจะพบว่าไม่แปลกเขามีจุดที่จะเอาไปเชื่อมกับบทพระวรสารของพระเยซูเจ้า บทอ่านที่หนึ่งหนังสือโยบนะครับในวันนี้ไปวัดเริ่มต้นว่าโยบเริ่มพูดว่าชีวิตมนุษย์บนแผ่นดินเป็นการถูกเกณฑ์ทหาร ชีวิตของเขาเป็นเหมือนชีวิตของลูกจ้าง ทาสโหยหาเวลาเย็น ลูกจ้างรอคอยค่าจ้างฉันใด แต่ละเดือนในชีวิตของข้าพเจ้าก็ผ่านไปโดยไร้ความหมาย แต่ละคืนก็มีแต่ความทุกข์ฉันนั้น ทหารเกณฑ์คงรอว่าเมื่อไหร่จะออกเวรปลดประจำการ จะได้กลับบ้านไปพบบุตรภรรยา ที่ทำอยู่นี้ก็โดนเกณฑ์มาใจไม่อยากอยู่ในหน้าที่นี้เลย เมื่อข้าพเจ้านอนลงข้าพเจ้าก็พูดว่าข้าพเจ้าจะลุกขึ้นเมื่อไหร่ แต่กลางคืนก็ยาวและข้าพเจ้าก็พลิกตัวไปมาจนรุ่งเช้าคือชีวิตของโยบเนี่ยเขามีความทุกข์นะครับปีศาจมาทดลองเขาทำอันตรายให้เขาให้ร่างกายเขามีแผลผุพอง ดูซิว่าเขาจะเชื่อในพระเป็นเจ้าไหมแล้วเวลาเขาอยู่ในความทุกข์ยากลำบากเนี่ยเขาก็บ่นต่อว่าพระเป็นเจ้านะครับสะท้อนใจว่า ทำไมวันเวลามันเชื่องช้าอย่างอันนี้คนทุกข์ทรมานเนี่ยเขาจะนอนรอเช่นคนที่เป็นมะเร็งนอนรอความตายก็จะบ่นว่าเมื่อไหร่มันจะจบสักทีหนึ่งวันแต่ละวันทำไมมันช้าจังเลย แต่อยู่ๆบทอ่านในวันนี้โยบก็พูดว่าทำไมเวลาเร็ว ทำไมก็พูดอย่างนั้นเขาพูดแบบนี้ครับ หนังสือโยบสะท้อนความรู้สึกของคนที่มีชีวิตอยู่อย่างมีความทุกข์และหาทางออกไม่ได้ คนที่มีความทุกข์ก็อยากให้วันคืนผ่านไปเร็วๆแต่กลับรู้สึกว่าแต่ละวันมันช้าเชื่องช้าเหลือเกิน เราหวังว่าสักวันหนึ่งทุกข์ทรมานจะผ่านไปแต่พอวันนั้นมาถึงเราก็แก่ชราลงแล้วไอ้ตอนช่วงหลังที่เขารู้สึกว่าวันเวลามันเร็วเนี่ยก็เพราะว่าพอพอวันแห่งความทุกข์มันผ่านไปแล้วเราแก่แล้ว กำลังจะมีความสุขบ้างอ้าวเวลาชีวิตก็จบลงแล้วทำไมมันมันสั้นแบบนี้ วันของข้าพเจ้าก็วิ่งเร็วกว่ากระสวยของช่างทอและจบลงโดยไร้ความหวัง ขอทรงระลึกว่าชีวิตของข้าพเจ้าเป็นเหมือนลมวูบเดียวตาของข้าพเจ้าจะไม่เห็นอะไรอีก พอกำลังจะหายจาก ทุกข์ยากลำบากก็แก่แล้ว ชีวิตทำไมมันเร็วอย่างเนี้ย เหมือนกระสวยนะครับคนทอผ้ามีได้แนวตั้งแล้วกระสวยแนวนอนต้องวิ่งไปวิ่งมาถ้าเราทอผ้ายาวๆเรามาค่อยๆร้อยกระสวยแล้วเมื่อไหร่ผ้าจะเต็มผืนนะครับก็ต้องให้กระสวยวิ่งเร็วๆวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาจะได้เต็มผืนเร็วๆชีวิตของคน ที่ พอหายจากความเจ็บไข้ได้ป่วยจะมีชีวิตอ่ะชีวิตก็หมดไปแล้วมันเร็วเร็วเหมือนกระสวยของช่างทอ และถ้าชีวิตนั้นสั้นเหมือนลมวูบเดียวโยบจึงวิงวอนขอพระเจ้าโปรดให้เขาเหลือเวลาดีๆในชีวิตหลังจากต้องทนทุกข์ทรมานบ้าง ได้ชื่นชมยินดีกับชีวิตที่ยังพอเหลืออยู่บ้าง ชีวิตที่เกือบจะไม่มีค่าไร้ความหมายและความหวังใดๆที่โยบพยายามมานั้นเขาหวังพึ่งพาแต่ในพระเจ้าที่เขาเชื่อมั่นเพียงอย่างเดียว บทพระวรสารบุญมาระโกในวันนี้เล่าว่าความสิ้นหวังของมวลมนุษย์ผู้ทุกข์ทนเจ็บไข้ได้ป่วย ได้รับการรักษาและยกศักดิ์ศรีขึ้นให้เป็นผู้ที่สามารถให้แก่ผู้อื่นต่อไปได้ด้วย พระเยซูเจ้าทำให้เราหายป่วยและกลายเป็นคนที่ให้คนอื่นต่อไปได้ด้วย แม่ยายของนักบุญเปโตรเมื่อนางหายจากไข้เพราะพระเยซูเจ้าทรงรักษานางแล้ว นางเริ่มรับใช้ทุกคน พระเยซูเจ้าเข้าไปในบ้านแม่ยายของนักบุญเปโตรป่วยพระเยซูเจ้าจับมือนางไข้ก็หายพอหายแล้วนางก็ลุกขึ้นบริการทุกคนหาข้าวหาน้ำมาให้ทุกคนกิน คนเรารู้สึกไร้ค่าตราบที่เราให้อะไรแก่ใครไม่ได้ ความรู้สึกไร้ค่าวันเวลาในชีวิตที่ไร้ความหมายที่แสดงออกมาในบทอ่านที่หนึ่งของหนังสือโยบ ยังคงเกาะกินชีวิตมนุษย์และประชากรของพระเจ้าต่อมาอีกนานนับศตวรรษ จนกระทั่งพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระเจ้าเสด็จมาในโลก หนังสือโยบเขียนก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมาในโลกนี้ประมาณสัก สามร้อยปี มันเกาะกินชีวิตมนุษย์มาไม่ใช่สมัยโยบก่อนโยบก็เป็นแบบนี้แต่พอพระเยซูเจ้าเสด็จมาพระเยซูเจ้าทรงรักษาเราแล้วทำให้เรามีค่าคือเราสามารถจะมีความรักให้คนอื่นต่อไปได้ด้วย จนกระทั่งพระเยซูเจ้าพระบุตรพระเจ้าเสด็จมาในโลกการเทศนาสั่งสอนตลอดสามปีแห่งพระชนชีพเปิดเผยของพระเยซูเจ้าหยุดความสิ้นหวังไร้ค่านั้นได้ เย็นวันนั้นเมื่อดวงอาทิตย์ตกแล้วมีคนนำผู้ป่วยและผู้ถูกผีสิงมาเฝ้าพระองค์ คนทั้งเมืองมารวมกันที่ประตูพระองค์ทรงรักษา หลายคนที่เป็นโรคต่างๆให้หายทรงขับไล่ปีศาจออกไปแต่ไม่ทรงอนุญาตให้มันพูดเพราะมันรู้จักพระองค์ กลางวันผู้คนไปไร่ไปนาต้องรอเลิกงานดวงอาทิตย์ตกดินคราวนี้ผู้คนจากทุกทิศทางแบกหามร่างผู้ป่วยมาพบพระเยซูเจ้าเต็มลานบ้านของนักบุญเปโตร ให้พระเยซูเจ้าทรงรักษา เราจินตนาการต่อไปว่าคนป่วยได้รับการแบกหามมาตั้งแต่ตะวันตกดินและพระเยซูเจ้าทรงรักษาไปจนมืดค่ำ ดึกแล้วก็ต้องเลิกลากันไปแต่พอเช้าตรู่พวกเขาไม่รอให้ตะวันตกดินแล้วทีนี้เมื่อวานยังไม่รู้พระเยซูเจ้ารักษาแม่ยายของเปโตรพอข่าวแพร่ไปปั๊บเลิกงานรอเลิกงานก่อนก็แบกคนป่วยมา ดึกก็ต้องกลับบ้านต้องนอนกันแล้วอ่ะ พอรุ่งขึ้นคราวนี้ไม่รอให้ตะวันตกดินแล้วครับเมื่อคืนนี้ยังรักษาไม่หมดเลยแบกคนป่วยมาเต็มลานบ้านนักบุญเปโตร แต่พระเยซูเจ้าไม่อยู่แล้ว นักบุญเปโตรก็ออกตามหา พระเยซูเจ้าเสด็จไปสวดภาวนาตามลำพัง พระเยซูเจ้าทรงมอบแบบฉบับแก่เราแม้จะทรงงานจนมืดค่ำแต่ทุกเช้าพระองค์เสด็จไปตามลำพังเพื่อสวดภาวนาต่อพระบิดา พละกำลังของพระเยซูเจ้ามาจากคำภาวนาต่อพระบิดาเจ้า หากพระเยซูเจ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาแบบเราคิดโง่ๆแบบเราคงฉวยโอกาสนี้ตั้งตนเป็นผู้วิเศษเลยพอเปโตรบอกว่าทุกคนมารอเต็มบ้านเลยครับ ก็ตั้งตนเป็นผู้วิเศษเลย ไม่ต้องเดินทางให้เหนื่อยคนรักษาแล้วก็เอาของมาให้เอาเงินมาให้เราก็ได้รับความนับถือเป็นผู้วิเศษ แต่พระเยซูเจ้าไม่ใช่มนุษย์แบบเราพระองค์เป็นพระบุตรพระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์เสด็จมาในโลกไม่ใช่เพื่อแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เราจะสังเกตเห็นว่าโรงพยาบาลมีมากเท่าไหร่ก็ไม่พอรองรับความเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้คนในสังคม ยารักษาโรคมากมายหลายขนาดตัวยาวัคซีนใหม่ๆเท่าใดก็ยังเกิดโรคร้ายแบบใหม่ที่เราไม่เคยพบเห็นมากขึ้นตามยุคสมัยของสังคม ผู้คนบริโภคยาทวีจำนวนมากขึ้นทุกปีทุกปี ไม่มีประโยชน์ที่หมอจะรักษาพวกเขาให้หายและพวกเขาก็กลับไปใช้ชีวิตเที่ยวกลางคืน ไม่พักผ่อนหลับนอน กลับไปกินเหล้าไปใช้ชีวิตไม่มีระเบียบ รับประทานอาหารที่ต้องการเพียงอร่อยลิ้นแปลกใหม่แต่ไม่มีสุขอนามัยอยู่เช่นเดิม เดินทางเที่ยวเตะอย่างไม่บรรยะบรรยัง คนป่วยจะมาที่บ้านของนักบุญเปโตรทุกวัน พระเยซูเจ้าไม่รักษาเราที่ปลายเหตุ พระเยซูเจ้าตรัสตอบเปโตรว่าเราไปที่อื่นกันเถิด ไปตามตำบลใกล้เคียงเพื่อจะได้เทศสอนที่นั่นด้วยเพราะเรามาด้วยจุดประสงค์นี้ พระเยซูเจ้าทรงแก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือทรงสอนให้เราเป็นคนดี และประทานพระหฤทัยสถานให้แก่ชีวิตของเรา พระองค์จึงเสด็จไปเทศสอนตามศาลาธรรมทั่วแคว้นกาลิลีทรงขับไล่ปีศาจด้วย ในวันนี้นักบุญเปาโลบทอ่านที่สองได้บอกกับชาวโครินธ์บอกว่าที่ท่านมาประกาศข่าวดีเนี่ย ท่านไม่ได้ค่าจ้างเพราะถ้าท่านได้ค่าจ้างงานที่ท่านทำก็เป็นเพียงอาชีพอาชีพหนึ่ง แต่เพราะท่านมาเนี่ยไม่มีค่าจ้างงานของท่านจึงเป็นงานที่พระเป็นเจ้าทรง เรียกท่าน ให้ท่านประกาศข่าวดีท่านจึงได้รับรางวัลของท่านไปแล้วคือได้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า สำนึกนี้คงเป็นสำนึกของพระสงฆ์นักบวชผู้มารับใช้เป็นศาสนบริกรของพระเจ้า เมื่อเสร็จจากภาระหน้าที่พวกเขาคงพูดกับตนเองว่าเราได้รางวัลของเราไปแล้วเมื่อมีโอกาสยืนเทศบนธรรมาสน์ประกาศพระวาจาของพระเจ้า เราได้รางวัลของเราไปแล้วเมื่อเป็นประธานถวายพิธีมิสซาร่วมกับสัตบุรุษอย่างซาบซึ้งอิ่มใจ เราได้รับรางวัลของเราไปแล้วถ้าหากการประกาศเทศสอนจะมีใครเพียงคนเดียวกลับใจมาหาพระเยซูเจ้า ข้าพเจ้าทำทุกอย่างเพราะเห็นแก่ข่าวดีเพื่อข้าพเจ้าจะมีส่วนรับพระพรข่าวดีนี้ร่วมกันกับเขาเหล่านั้นด้วย สวัสดีครับ
เที่ยงวันสมโภชพระคริสตสมภพศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกประทานพรพระคริสตสมภพแด่โรมและโลกตามธรรมเนียมปฏิบัติ ณ ห้องโถงแห่งการประทานพรในพระมหาวิหารนักบุญเปโตร โดย หัวข้อของสารวันพระคริสตสมภพ
Gesù è nato per noi, un noi senza confini,
สองพันยี่สิบ สมเด็จพระสันตะปาปา
senza privilegi né esclusioni.
ทรงนำมาจากหนังสืออิสยาห์บทที่เก้า
Il bambino che la Vergine Maria
ข้อ หก ด้วยมีเด็กคน หนึ่งเกิดมาเพื่อเรา
ha dato alla luce a Betlemme
มีบุตร ชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา
è nato per tutti. È il figlio che Dio ha dato all'intera famiglia umana.
ทั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงการที่พระเยซู เจ้าประสูติมาเพื่อเราทุกคน พระบุตรที่พระเจ้าประทานมาให้กับครอบครัวมนุษย์ทั้ง
Grazie a questo bambino
มวล
tutti possiamo rivolgerci a Dio chiamandolo Padre, Papà.
ในพระโอวาทสมเด็จพระสันตะปาปาทรงมอบถ้อยคำแห่งความหวังและคำปลอบโยน
Gesù è l'unigenito,
พระองค์ตรัสว่า
nessun altro conosce il Padre se non Lui.
การถือกำเนิดเป็นบ่อกเกิด
Ma Lui è venuto nel mondo proprio per rivelarci
แห่งความ หวังเสมอ และทารก ผู้นี้คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
il volto del Padre.
พระองค์ทรง
E così, grazie a questo bambino, tutti possiamo
บังเกิดมาเพื่อ เราแบบไร้ซึ่งพรมแดน
chiamarci ed essere realmente fratelli
ไร้ซึ่งสิทธิพิเศษหรือการยกเว้นใดๆทั้ง สิ้น
di ogni continente,
จากนั้นพระองค์จึงทรงเน้นย้ำว่า
qualsiasi lingua e cultura, con Le nostre identità e diversità,
ต้องขอบพระคุณพระกุมารเจ้าที่เราสามารถจะเรียกกันและกันได้ว่าเป็นพี่น้องชายหญิงไม่ว่าจะเป็นคนจากทวีป
eppure tutti fratelli e sorelle.
ใด
In questo momento storico,
ใช้ภาษาใดและมี วัฒนธรรมแบบใดตาม
segnato dalla crisi ecologica e da gravi squilibri economici e sociali,
ลักษณะเฉพาะตัวและความแตกต่างของเราเอง ความ เป็นจริงขั้นพื้นฐานนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถสร้างขึ้นเพื่อจะรับมือกับความท้าทายอันยิ่งใหญ่ที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ในประวัติศาสตร์
aggravati dalla pandemia del coronavirus, abbiamo più che mai bisogno di fraternità. Dio ce la offre.
พระเจ้าทรงทำให้ความเป็นน้ำหนึ่งใจ
A Natale celebriamo la luce del Cristo che viene al mondo.
เดียวกันที่เราต้องการ และแสวงหาในฐานะพี่น้องชายหญิงนั้นเป็นจริง
E Lui viene per tutti,
โดยทรงประทานพระบุตร
non soltanto per alcuni.
ของพระองค์คือพระเยซูเจ้าให้ แก่เรา
Oggi, in questo tempo di oscurità e incertezze per la pandemia,
ความเป็นพี่น้องกันที่มีรากฐานมาจากรัก
appaiono diverse luci di speranza,
แท้ ที่ซึ่งเราสามารถพบปะกับผู้อื่นที่แตกต่าง
come le scoperte dei vaccini.
กันได้ รู้สึกเห็นอกเห็นใจต่อความทนทุกข์ของพวกเขา
Ma perché queste luci possano illuminare
ให้ความ
e portare speranza al mondo intero,
ใกล้ชิดและใส่ใจพวกเขา ถึงแม้พวกเขาจะมิได้เป็นคนในครอบครัวของเรา
devono stare a disposizione di tutti.
ในกลุ่มชาติพันธุ์ของ
Non possiamo lasciare che i nazionalismi chiusi
เรา หรือในศาสนาของเราก็ตาม
ci impediscano
แล้วทรงภาวนา
di vivere come la vera famiglia umana che siamo.
ว่า ขอพระ กุมารแห่งเบธเลแฮมโปรดช่วยเราให้เปิดใจช่วยเหลือ
Non possiamo neanche lasciare
ผู้ที่เปราะบาง
che il virus dell'individualismo radicale
ผู้เจ็บป่วย ผู้ที่ว่างงานและได้รับ
vinca noi
ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด
e ci renda indifferenti alla sofferenza di altri fratelli e sorelle.
สิบ เก้า รวมถึงสตรีที่ต้องทนทุกข์จากความรุนแรงในครอบครัวในช่วงล็อกดาวน์
Non posso mettermi me stesso prima che gli altri,
นอกจากนี้ยังทรงเรียกร้องจิต วิญญาณในการให้
mettendo alle leggi del mercato e dei brevetti di invenzione sopra le leggi
ความร่วมมือกัน ระหว่างประเทศ โดยเริ่มจากการดูแลเรื่องสุขภาพ เพื่อให้มั่นใจ
dell'amore
ได้แน่นอนว่า
e della salute dell'umanità.
ทุกคนจะสามารถเข้าถึงวัคซีนและการรักษาได้
Prego a tutti i responsabili degli Stati. Il bambino di Betlemme ci aiuti
ในตัวทุกผู้คนเราจะเห็นภาพ สะท้อนของพระพักตร์พระเจ้า
allora ad essere disponibili,
และในตัวผู้ที่ต้องทนทุกข์เราจะ
generosi e solidali, specialmente
เห็นพระเจ้าทรงกำลังวอนขอความช่วยเหลือจากเรา
verso le persone più fragili, i malati e quanti in questo tempo si sono trovati senza lavoro
เรา เห็นพระองค์ในตัวผู้ป่วยผู้ยากไร้ ผู้ที่ตกงาน
o sono in gravi difficoltà per le conseguenze economiche della pandemia,
ผู้คนชายขอบ ผู้อพยพและผู้ลี้ ภัย
come pure le donne che in questi mesi di confinamento
และเมื่อ ทรงมองไปในด้านสว่างและด้านมืดของโลกเรา
hanno subito violenze domestiche.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงถวายคำภาวนา ของพระองค์และ
Di fronte a una sfida che non conosce confini,
ทรงกระตุ้นทุกคนให้นึกถึงเด็กๆจำนวนมากทั่วโลกที่ตกเป็นเหยื่อ
non si può erigere barriere,
ของสงคราม
non si possono erigere barriere.
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในซีเรีย
Siamo tutti sulla stessa barca.
อิรักและเยเมน
Ogni persona è mio fratello.
ทรงเรียกร้องให้มีความพยายามอย่างกล้าหาญที่จะ
In ciascuno vedo il riflesso, il volto di Dio,
ทำงานเพื่อให้เกิดสันติภาพ ขึ้นทั้งที่ นั่นและทั่วทั้งตะวันออกกลางและเมดิเตอร์เรเนียนตะวัน
e in quanti soffrono sono il Signore che chiede il mio aiuto.
ออก และทรงวอนขอพระกุมาร เยซู โปรดทรงช่วย
Lo vedo nel malato, nel povero, nel disoccupato,
รักษาบาดแผลของชาวซีเรียอันเป็น ที่รัก
nell'emarginato, nel migrante, nel rifugiato.
และนำมาซึ่งความปลอบประโลมแด่ชาวอิรักและผู้ที่ทำงานเพื่อการปรองดอง
Tutti fratelli e sorelle.
โดยเฉพาะ อย่างยิ่งชาวยาซิดิ
Un giorno in cui il Verbo di Dio si fa bambino,
สที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
vogliamo,
ทรงภาวนาวอนขอให้
volgiamo lo sguardo ai troppi bambini
สันติภาพหยั่งรากลึกลงในลิเบีย
che in tutto il mondo, specialmente in Siria, in Iraq e nello Yemen,
และขอให้ชาวอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์ ได้กลับมาไว้วางใจซึ่งกันและกัน
pagano ancora l'alto prezzo della guerra.
จะได้ทำการ สานเสวนาเพื่อเอาชนะความคับข้องใจที่เกิดขึ้น ทรงกระตุ้นชาวเลบานอนให้
Scuotano le coscienze degli uomini di buona volontà
รักษาความหวังเอาไว้ และเพื่อบรรดาผู้นำที่ทำงานด้านปฏิรูป
affinché
เพื่อประเทศจะสามารถ
siano affrontate
บากบั่นไปสู่เสรีภาพและการดำรงอยู่
le cause dei conflitti
ร่วมกันอย่างสันติ
e ci si adoperi con coraggio per costruire un futuro di pace. Sia questo il tempo propizio
ครั้นเมื่อทรงมองไปยังพื้นที่อื่นๆของ
per stemperare le tensioni
โลกพระองค์ทรงภาวนา ขอให้ประชาคมระหว่างประเทศ
in tutto il Medio Oriente e nel Mediterraneo orientale.
ได้รับการสนับสนุนในความพยายามที่จะสืบสานการหยุดยิงต่อไปในนากอร์โนคารา
Gesù Bambino risani le ferite dell'amato popolo siriano che da ormai un decennio è stremato dalla guerra e dalle sue conseguenze,
บัก ทางตะวันออกของยูเครน และในพื้นที่ที่ยังคงมีความ ขัดแย้งเรื่องการติดอาวุธและ วิกฤตด้านมนุษยธรรม ทรงระลึกถึงบูกินาฟาโซ
ulteriormente aggravate dalla pandemia.
มาลี ไนเจอร์เอธิโอเปียโมซัมบิก
Porti conforto al popolo iracheno
ซูดานใต้
e a tutti coloro che sono impegnati nel cammino della riconciliazione,
ไนจีเรียและแคเมรูน เพื่อให้ความทนทุกข์ของพวกเขายุติ
in particolare agli Yazidi,
ลงในที่สุด นอกจากนี้ยังทรงระลึกถึงทวีป
duramente colpiti
อเมริกา
dagli ultimi anni di guerra.
โดยเฉพาะกับการได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด
Rechi pace alla Libia
สิบเก้า
e consenta
และเพื่อความ ตึงเครียดที่เกิด
che la nuova fase dei negoziati in corso
ขึ้นในชิลีและเวเนซุเอลาจะสงบลง
porti alla fine di ogni forma di ostilità
ทรง รำลึกถึงผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของภัยธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ฟิลิปปินส์และเวียดนาม
Il bambino di Betlemme doni,
ทรงตั้งข้อสังเกตถึงความทนทุกข์ของชาวโรฮิง
doni fraternità alla terra che lo ha visto nascere.
ญาและว่าพวกเขาจะต้องได้รับการผ่อนปรนและมี
La stella che ha illuminato la notte di Natale sia guida e incoraggiamento per il popolo libanese,
ความหวัง แม้เราจะ ต้องเผชิญกับความยากลำบากอันใหญ่หลวงก็ตาม
affinché nelle difficoltà che sta affrontando, col sostegno
แต่สมเด็จ พระสันตะปาปาทรงตั้ง
della comunità internazionale, non perda la speranza.
ข้อสังเกตว่า พระกุมารเจ้า ทรงบอกเราว่า
Il Principe della Pace aiuti i responsabili del Paese
ความเจ็บปวดและความชั่วร้าย มิใช่คำตอบสุดท้าย
a mettere da parte gli interessi particolari
และพระองค์ทรงนึกถึงผู้
e ad impegnarsi con serietà,
ที่ทำงานเพื่อนำความหวังการปลอบโยนและความช่วย
onestà e trasparenza perché il Libano possa percorrere un cammino
เหลือมาสู่ผู้ ทนทุกข์และผู้คนที่เดียวดาย
di riforme e proseguire nella sua vocazione di libertà
แล้วจึงทรงสรุปโดยทรงรำลึก ถึงบรรดา
e di convivenza pacifica.
ครอบครัวที่ไม่สามารถจะรวมตัวกันได้ในทุกวันนี้อันเนื่อง มาจากการแพร่ระบาดของโควิด
Il Figlio dell'Altissimo
สิบเก้า
sostenga l'impegno della comunità internazionale
ทรงภาวนา ว่าคริสต์มาสจะต้องช่วยเรา
e dei paesi coinvolti a proseguire il cessate il fuoco.
ให้ค้นพบว่า ครอบครัวคือบ่อเกิดของ
Per tutti
ชีวิตและความเชื่อ
il Natale sia occasione di riscoprire la famiglia
เป็นที่ที่ จะมีการยอมรับและมีความรัก
come culla di vita e di fede,
มีการพบปะสนทนากัน
luogo di amore accogliente, di dialogo,
มีการให้อภัย
di perdono, di solidarietà fraterna
และเป็น บ่อเกิดแห่งสันติสุขสำหรับมวล มนุษยชาติ
e di gioia condivisa,
ขออวยพร
sorgente di pace per tutti l'umanità.
ทุกคนให้สุขสันต์ในวันพระคริสตสมภพ
Buon Natale a tutti.
จากนั้นพระองค์จึงทรงประทานพรแด่โรมและโลก
Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper.
Amen.
วันพุธที่ หก มกราคมเวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จถวายมิสซาโอกาสสมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์ณพระมหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้ในบทเทศน์พระองค์ตรัสว่า เราจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีพิจารณาพระเจ้าให้ดียิ่งขึ้นไปอีก โดยเรียนรู้จากแบบอย่างของบรรดาโหราจารย์
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มบทเทศน์ของพระองค์โดยตรัสว่า
Fratelli e sorelle, celebrare degnamente i santi misteri,
ในสมัยของ เราจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับเราทั้งในฐานะปัจเจกบุคคลและหมู่คณะที่จะต้องทุ่มเทเวลาให้กับการนมัสการมากยิ่งขึ้น
riconosciamo i nostri
เราต้องเรียนรู้วิธีพิจารณาพระเจ้าให้ดีขึ้นเรื่อยๆตามแบบอย่างของบรรดาโหราจารย์ผู้ออกเดินทางไกลมายังเบธเลเฮมเพื่อนมัสการ
L'Evangelista Matteo sottolinea che i magi, quando giunsero a Betlemme,
พระกุมาร ดังนั้นเฉกเช่นเดียวกันกับ
videro il bambino con Maria sua madre,
พวกท่าน เราก็ต้องคุกเข่า
si postrarono e lo adorarono.
ลงและนมัสการพระองค์
Adorare il Signore non è facile. E sia singolarmente che comunitariamente
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำข้อคิดในบทเทศน์วันนี้มาจากบทอ่านประจำวัน
dedichiamo più tempo all'adorazione,
โดยทรงเน้น ไปยังถ้อยคำที่เป็นการแสดงออกสามอย่าง
imparando sempre meglio a contemplare il Signore.
ที่สามารถช่วยเราให้
Come loro vogliamo prostrarci e adorare il Signore.
เข้าใจได้อย่างถ่องแท้มากขึ้น ว่าการเป็นผู้นมัสการพระเจ้านั้นหมายถึงอะไร
Adorarlo sul serio, non
ถ้อยคำเหล่านั้นก็คือ
gioia. Fate
เงยหน้าขึ้น มองออก
il vostro e andrò io ad adorarlo.
เดินทางและพบเห็น
Questa adorazione è, non va sul serio. Che possono aiutarci a comprendere meglio che cosa significa
การแสดงออกอย่างแรก นำมาจากหนังสือประกาศกอิสยาห์
essere adoratori del Signore.
ผู้ กระตุ้นชาวอิสราเอลหลังกลับจากการถูกเนรเทศให้
Queste espressioni sono
เงยหน้าขึ้นมองไปโดยรอบแม้จะ
alzare gli occhi, mettersi in viaggio e vedere.
มีปัญหามากมายก็ตาม
Queste tre espressioni ci aiuteranno a capire cosa significa essere adoratori del Signore.
คำเรียกร้อง ของประกา ศกที่ให้มองไปโดยรอบนี้มิได้หมาย ถึงการเพิก
La prima espressione, alzare gli occhi, ce lo offre il profeta Isaia.
เฉยต่อความยากลำบากและปัญหาหรือไม่ยอมรับความ เป็นจริงหากแต่มันเป็นเรื่องของ
Alla comunità di Gerusalemme,
การมองปัญหาและ
ritornata da poco dall'esilio e prostrata dallo scoraggiamento a causa di tante difficoltà,
ความวิตกกังวลในรูปแบบใหม่ โดยรับรู้ว่าพระเจ้าทรงทราบดี ถึงปัญหาของเรา
il profeta rivolge questo forte invito: alza gli occhi intorno e guarda.
ทรงเอาพระทัยใส่ต่อคำภาวนาของเรา และมิทรง
È un invito a mettere da parte stanchezza e lamentele,
เมินเฉยต่อน้ำตาของเราที่ไหลหลั่ง นี่คือคำ
a uscire dalle scorciatoie di una visione mongosa,
เชื้อเชิญให้ วางใจ ในพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง
a liberarsi dalla dittatura del proprio io,
ซึ่งในทาง กลับกันจะนำ ไปสู่ความสำนึกในพระคุณ
sempre incline a ripiegarsi su se stesso e sulle proprie preoccupazioni.
เมื่อ เราเงยหน้า ขึ้นมองหาพระเจ้า ปัญหาของเราไม่ได้หมดไป แ ต่เราจะ
Per adorare il Signore bisogna anzitutto alzare gli occhi,
รู้สึกมั่นใจว่า พระเจ้าทรงประทานความเข้มแข็งให้เราจัดการกับมัน
non lasciarsi imprigionare.
Dai fantasmi interiori che spengono la speranza
ความสำนึกในพระคุณและความ ชื่นชมยินดีบนพื้นฐาน ของความเชื่อมั่นในพระเจ้า
e non fare dei problemi e delle difficoltà
ป ลุกความปรารถนาในตัวเราที่จะนมัสการ
il centro della propria esistenza.
พระองค์
Ciò non vuol dire negare la realtà, fingendo e illudendosi che tutto vada bene, no. Esso sguardo che, malgrado le vicende della vita, rimane fiducioso nel Signore,
จากนั้นจึงทรงตั้งข้อสังเกตว่า ก่อนที่บรรดาโหราจารย์จะได้นมัสการพระเยซูเจ้าในเบธเลเฮมนั้น
genera la gratitudine filiale. Quando questo avviene, il cuore si apre all'adorazione, di alzare gli occhi a Dio.
พวก ท่านต้องเดิน ทางมาไกล และสำหรับพวกเราก็เช่นกัน การ เดินทางของเราผ่านทาง
Il Verbo si è fatto carne
ชีวิต
e rimane sempre con noi,
มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงมากมาย
tutti i giorni,
แม้กระทั่งความผิดพลาดและความล้มเหลวที่สามารถกลับกลายเป็นประสบการณ์ในการ
sempre. Quando alziamo gli occhi a Dio, i problemi della vita non scompaiono, no?
เรียนรู้ ได้ และกับวัน เวลาที่ผ่าน ไป
Ma sentiamo che il Signore ci dà la forza necessaria
การ ทดลองและความยากลำบากในชีวิตและประสบการณ์ในความเชื่อ
per affrontarla.
ก็จะช่วย
Alzare gli occhi allora è il primo passo
ชำระจิตใจ ของเราให้นอบน้อมและเปิดกว้างต่อพระเจ้ามากขึ้น
che dispone all'adorazione.
และแทนที่เราจะท้อแท้กับความ
Si tratta dell'adorazione del discepolo che ha scoperto in Dio
ยากลำบากที่พบเจอในชีวิต เราก็น่าจะทำให้มัน
una gioia nuova,
เป็นโอกาสในการก้าวไปหาพระเยซูเจ้า
una gioia diversa. Quella del mondo è fondata sul possesso dei beni,
และโดยการจับจ้องไปยังพระองค์
sul successo,
เราก็จะพบกับความเข้มแข็งที่จำเป็นต่อการ
su altre cose simili,
บากบั่นกับความชื่นชมยินดีที่จะ
sempre Dio al centro, no?
เกิดขึ้นใหม่อีกครั้ง
Invece la gioia del discepolo di Cristo trova il suo fondamento nella fedeltà di Dio. E dicevano: dov'è colui che nacque il re dei Giudei?
และนี่ก็จะ นำเราไปสู่การแสดงออกอย่างที่สามคือพบเห็น
Abbiamo visto spuntare la sua stella
เมื่อบรรดาโหราจารย์มาถึงเบธเลเฮมและพบพระกุมารกับพระนางมารีพระมารดา
e siamo venuti ad adorare. Noi non dobbiamo ogni passo della vita
แล้ว พวกท่านก็คุกเข่าลงนมัสการพระองค์
vedere la terza delle virtù che abbiamo.
แล้วพระสันตะปาปา ทรงเน้นย้ำความโดด
Con umiltà dobbiamo andare verso il Signore,
เด่นของสิ่งนี้ว่า
che spesso si rivela ingannevole.
การนมัสการเป็นการแสดงออกซึ่งความเคารพ
Erode e i notabili di Gerusalemme
ที่สงวนไว้สำหรับต่อกษัตริย์และผู้สูงศักดิ์
rappresentano la mondanità, che non ciò che non
ถึงแม้บรรดาโหราจารย์จะรู้ แล้วว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ของชาวยิว
cerca il Signore. Noi perciò,
แต่จริงๆแล้วพวกท่านพบเห็นเพียงแค่ทารก
come,
น้อยผู้ยากไร้
come scrive l'Apostolo Paolo,
กับมารดาเท่านั้น
non fissiamo lo sguardo sulle cose visibili,
ทั้งๆที่ พวกท่านสามารถมองข้าม สภาพแวดล้อมอันต่ำต้อยเหล่านั้น
ma su quelle invisibili,
ไปได้
perché le cose visibili, Signore Gesù
เพื่อที่จะนมัสการพระเจ้า
ci renda suoi veri adoratori,
พวกเรา ก็เช่นกันจำเป็นจะต้องมองให้ทะลุเปลือก นอกซึ่งมัก
in grado di manifestare con la vita
พิสูจน์ได้ว่ามันคือสิ่งหลอกลวง
il suo disegno di amore
ในพระวรสารเฮโรดและชาวกรุงเยรูซาเล็
che abbraccia l'intera umanità.
มคือตัวแทน
Chiediamo la grazia per ognuno di noi
ของโลกที่ ตกเป็นทาสของเปลือกนอกซึ่งเย้ายวนใจในทันทีที่พบเห็น
e per la Chiesa intera di continuare ad adorare, di continuare ad adorare,
จึงทำให้ไม่สามารถ จดจำพระเยซูเจ้าได้ว่าแท้จริงแล้วพระองค์คือใคร
di essere soltanto questa preghiera di adorazione, perché solo Dio va adorato.
แต่อย่างไรก็ตามบรรดาโหราจารย์มองสิ่งต่างๆแตกต่างออกไปด้วยวิธีการที่เป็นสัจธรรมเชิงเทวศาสตร์นั่นก็คือวิธีการรับรู้ความเป็นจริงของสิ่งต่างๆตามวัตถุประสงค์ของมัน วิธีการที่จะมองเห็นได้มากกว่าสิ่งที่พบเห็น และทำให้สามารถนมัสการพระเจ้าพระผู้ซึ่งมักทรงแฝงองค์อยู่ในสถานการณ์ประจำวันในตัวผู้ยากไร้และในตัวผู้คนชายขอบได้ รวมถึงวิธีมองสิ่งต่างๆที่ไม่ยึดติดอยู่กับกระแสและโทสะแต่เพื่อจะเสาะแสวงหาสาระที่สำคัญแท้จริงของสิ่งนั้นๆในทุกสถานการณ์ แล้วทรงสรุปด้วยการภาวนาวอนขอพระเจ้าโปรดทรงทำให้เราเป็นผู้นมัสการที่แท้จริงสามารถแสดงให้เห็นถึงแผนการแห่งความรักของพระองค์เพื่อมวลมนุษยชาติได้ด้วยชีวิตของเรา